เนี่ยความใฝ่ฝันเป็นอาชีพที่อยากทำ
พี่อยากทำพี่อยากทำ
คิดถึงอั่งเปาคิดถึงอั่งเปา
สบาย คือเขามาเพราะว่าเขาอยากได้อั่งเปาเยอะๆ พี่ทิศรู้ว่าอยู่ไหนกัน
ตอนนี้นะตื่นเต้นหรือเปล่านี่
ตื่นเต้น
ไหนดูปากดิ โอ้โหพี่จ๋า
น้องพี่นี่เรานะเหมือนเดิมวันนี้อาจจะเห็นแค่หน้าพวกเรา
ครับ โอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยผมเห็นอาชีพนี้ตอนเมื่ออายุ18ปีผมเสิร์ฟอยู่
อ๋อตอนอยู่35 โบ
35 โบ ผมแค้นมากผมเสิร์ฟผมคิดว่าผมได้เยอะแล้วนะแต่อาชีพนี้ได้อั่งเปาเยอะกว่าผมอีก
แล้วเขามาโม้พี่เหรอ
แล้วเอ้ยมาโชว์ผม
แล้วพี่บอกไง
3-4 อันน่ะต่อคนน่ะเปา
อาตีว่าซองละ100คิดดูดิ
สมัยนั้นเยอะนะเยอะนะบอกให้
ใช่เขารวยสมัยเศรษฐกิจแบบ เศรษฐกิจดีอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนี้ก็ดี
ใช่เหรอ
<laughs> นะไม่รู้นะ
อ่ะพี่นิด
ครับ
วันนี้นะเราจะมาทำอะไรพี่นิด
เชิดสิงโตนี่
โต ดูชุดจัดเต็มเลยจัดเต็มเลยชุด
เอาแล้วเดี๋ ยว อันเนี้ยคือทีแรกจะเดินมาสมัครแบบเท่ๆนะแต่ว่าอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
แต่แบบชุดมันมีเราก็เปลี่ยนเลยเพราะ
<laughs> ใส่เลยเดี๋ยวเขาจะไม่รับ
ถ้าสมมติไปสมัครตัวเปล่าเดี๋ยวเขาไม่รับ
เดี๋ยวเขาไม่รับใส่แม่งเลย
เราก็เลยต้องแบบใส่ชุดเต็มของเขาเลยลูกชัยมงคล
นี่ครับ
ตลาดภูนะที่ธนบุรี
นี่เขาจะเต้นตึงตึงตึงเก่งไง
ซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้ว
เต้นเป็นไหม
เอ้ยเดี๋ยวหนูรอสเต็ป
เชิดสิงโตต้อง
ทีเดียวเลย
ซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาอย่างนี้นะ
ได้ห
ได้ไหม ตึงตึงตึง
นู รอเขาสอน
ถอยหลังอย่างนี้มาก่อนเร็ว
ชื่อพี่อะไรแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวนี่กูรู้ว่าเต้นไม่เป็น
ก็หนูเต้นไม่เป็นเดี๋ยวหนูไปเรียนของหนู
เอ้าเดี๋ยวซ้อม
สวัสดีค่ะ
หาน้องเขาสวัสดีครับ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 
พี่รับยากไหมยากไหม
เขียนกอง
ไม่ยากครับ
เดี๋ยวลอง
ผมอยาก ที่ว่าแบบ ไอ้กระโดดปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยครับอย่างนั้นเลยอ่ะยากไหมครับอย่างนั้นอ่ะ
เขาอยากกระโดดอะไรที่กระโดดส่งให้คน
ยากครับยาก
ยากเลยเหรอฮะเฮ้ยตัวกระโดดต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
นี้เลย
หน้าหลังพร้อมด้วยกันเลย
หน้าหลังพร้อมกันเลยเหรอตายแล้วกูตายคู่
ใช่ครับ
ฮะ
มีอุบัติเหตุบ้างไหมคะตอนซ้อมตอนอะไร
ก็มีบ้างผิดพลาด
มีบ้าง
อ๋อ แต่ไม่สูงไม่สูง
ไม่ถึงขั้นเจ็บมาก
ไม่สูงไม่สูง
เมื่อก่อนผมอยู่แถวพาต้าปิ่นเกล้าห้างเมอร์คิงเปิดใหม่แล้วเขาไปเปิดเมื่อก่อนเขาไปเชิดสิงโตแล้วเขาได้อั่งเปานี่แล้วก็เป็นเนี่ยความใฝ่ฝันเป็นอาชีพที่อยากทำ
พี่อยากทำพี่อยากทำ
คิดถึงอั่งเปาคิดถึงอั่งเปา
สบาย คือเขามาเพราะว่าเขาอยากได้อั่งเปาเยอะๆอาจารย์มาแล้วเจ้าของคณะนะคะ
สวัสดีครับเจ้าของใช่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูสองคนขอมาเป็นลูกทีมได้ไหมคะ
ครับผมพี่เป้ครับ ครับ
ได้ยินดีครับผมได้ยินดีครับผม
ครับ
เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับพี่เป้ครับ
แหมทีมใหญ่เลยนะ
ไม่รู้ไหมว่าเขาฝึกกว่าจะเข้ากว่าจะมากระโดดได้อะ
มันต้องเข้าขาใช่ไหม
มันต้องเลียแข้งเลียขาเจ้านาย
คือ เขาเข้าขาไม่ได้ให้เลียแข้งเลียขา
อ๋อ เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คือถ้าหนูเห็นอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเห็นตอนช่วงแบบเทศกาลกินเจอะไรอย่างเงี้ยพี่เป้
อ่ะ ครับ
ก็คือว่าถ้าต้องบอกก่อนว่าการแสดงเชิดสิงโตมังกรเนี่ยครับคือจะมีในทุกๆงานมงคลจะเป็นของไทยก็ได้เกี่ยวกับว่างานทำบุญบ้าน
อ๋อ
งานบวช
ขึ้นบริษัทห้างร้าน
งานวันเกิด ใช่ครับถือว่าเป็นที่เป็นงานมงคลทุกๆงานเทศกาลตรุษจีน
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
อ๋อตรุษจีนกินเจ
ประมาณนั้นใช่
กินเจใช่หนูเห็นกินเจ
ครับ
สามารถนำการแสดงเชิดสิงโตไปอวยพรต้อนรับความเป็นสิริมงคลได้ครับ
พี่เป้วันนี้ยังไงก็ให้พวกหนูแบบได้เป็นในขั้นพื้นฐานหน่อยก็ได้อยากลองทำกันดูว่าแบบเชิดสิงโตหนูเห็นเขาทำมันดูเหมือนง่ายเนาะ
ใช่ ได้เดี๋ยวจะสอนใน step เขาเรียกว่าการแสดงอากัปกิริยา
อากับกิริยา
กับกิริยาเข้ากับกองอะไรอย่างงี้ครับ
ก็ ว่าการ
วันหนึ่งเท่าไหร่พี่เป้อ่ะสมมุติเอางานแบบใหญ่ๆเลยพวกหนูไปเนี่ยต่อคนได้เท่าไหร่คะ
เอารู้เว้ย
ถ้าจะได้ค่าแรงเยอะคือต้องเป็นตรุษจีน
ต่อคน ตรุษจีน
ตรุษจีนจะได้
ช่วงตรุษจีน
แต่ช่วงตรุษจีนได้เยอะ
เยอะ ก็หลายพันอยู่ครับ
เอา
ๆหลายพันโอ้โห
วันหนึ่ง
นี่แหละเราเป็นแล้วเดี๋ยวตรุษจีนเรามาหาพี่เป้เลย
นี่ ถ้าสามงานนะสามงานนะ
โอ้สบายเลย
โอ้สบาย
ตรุษจีนนะ
มีตังใช้หนี้เจ้านาย
เดี๋ยวพี่มีเปิดให้พวกหนูดูสักรอบนึงได้ไหมว่าโชว์
ได้จัดให้เลยครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันเนาะ
ครับ เอาเบสิกพื้นฐานไปก่อน
ไม่เห็นแล้ว หัวนายเหมาะหัวนายเหมาะกับเจ๊สามเห็นแล้ว
เออนี่ไง แปะอะ แปะ
เห็นแล้ว
มาเดี๋ยวดูทีมของคณะลูกชัยมงคลตลาดภูที่ธนบุรีนะคะเดี๋ยวเขาจะแสดงให้พวกเราดูไปดูกัน
ลูกชัยมงคลนะครับ ฮะ
ใช่ครับ
เลย
ครับ
ครับ
ว้าว โอ้ได้จบ
โอ้ พี่นิดหนูว่าหนูเป็นนี่แหละหนูอยู่กับเขาดีกว่า
ผมตีกลองก็ได้หรอ
หนูอยู่นี่ดีกว่า
ลดตำแหน่งเนี่ย
อันนี้ค่ะยกโยกใช่ไหมพี่
เฮ้ยอันนี้คือ จะมีแบบ ท่าแบบที่ว่าต้องกระโดดต้องอะไรต้องแบบ
ใช่ครับใช้พละกำลังแล้วก็ต้องคือหัวกับหางจะต้องสัมผัสกัน
สองคนต้องเข้า โอ้โห ครับ
การแสดงเชิดสิงโตเนี่ยก็ต้องคือเลยบอกว่าใช้ใจสองใจให้เป็นหนึ่งเดียว
โอ้โหเหมือนตอนเรากินน้ำร่วมสาบานอ่ะ
ตายแล้วพี่จ๋า
ที่เรากินกันที่ค่ายทหาร
เพราะว่า ใจสองใจคือใจนักแสดง หัวกับหาง รวมออกมาให้เป็นหนึ่งใจของพญาราชสีห์
อ๋อ
จะต้องสัมผัสการย่างก้าวการขากระโดดกระโดดพร้อมกันอะไรพร้อมกันก้าวซ้ายก้าวขวาเนี่ยคือจะต้องรวมให้เป็นใจหนึ่งเดียว
ครับ ครับ
และการแสดงก็จะออกมาผิวสวยงาม
จะเริ่มสอนพวกหนูจากอะไรดีคะวันนี้
อยากเรียนแบบไหน
ที่ ก็นี่เลยค่ะมาตั้งใจมาเชิดสิงโตให้ได้ละ
นะ ก็ต้องเชิด
นี่เลยงั้นก็มาคนละหัวเลยครับ
พี่เป้ค่ะหนูเป็นคนที่ ไม่มีทักษะในการเต้นเลย
ครับ
ซึ่งการโยกมันคืออย่างนี้เหรอนี่เหรอ
โยกจริงๆจะใช้แค่ข้อมือ
ข้อมือ
ข้อมือ ขา อ่างขาย่อ
ย่อ
ใช้ข้อมือ
ข้อมือ
ย่อซ้ายขวาแค่นี้เองครับ
เดี๋ยวพี่เป้ลองดูนะ นี่เหรอ
เบสิกเบื้องต้นแต่ถ้าจริงๆแล้วคือจะต้องจับปากด้วย
โอเคเหมือนที่น้องสอน
การจับก่อน
จับ ปาก
ตอนนี้
มือจับตรงนี้
อันนี้คือที่ปาก
โอ้โห แยกส่วนประสาทเยอะมากอ่ะ ว่าครับ
เรามอง
ครับ
มองเหมือนแมวเลยพี่
โอ้โห
ตา
ครับปาก
อันนี้เป็นเบสิกไปก่อน
ลองไหมพี่
มา นี่ ตะกี้ได้เบสิกมานิดนึงแล้ว นะ ดูนะดูนะ
ไปหัวพี่เอาไป
เนี่ยกว่าเขาจะได้อั่งเปาเนาะกว่าเขาจะได้ค่าตัว นี่แค่เต้นแค่ท่าเดียวนะฮะ โอ้โห เจ๋งเจ๋ง
มีไหม
ตีกลองก็ได้มั้งเงี้ย
อ๋อมองแล้วก็พริบตาเหรอ
จริงๆไม่มี
บอกเลยนะ ไม่ได้ง่ายเลย
ใช่ครับไม่ได้ง่าย
เหงื่อนะ
โอ้พี่เป้หนูบอกเลยหินมากสำหรับหนู
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยถือว่าข้ามขั้นนะ เพราะที่ผมฝึกเด็กพวกนี้นะ
ครับ
เบสิกแรกเลยคือ
ต้อง
นับ1 ถึง 50
อย่าหาว่าเพิ่ง
หลังตรง ที่เราดูในหงไปหง
ครับมา
ถ้าคนดูของหงจะดูเนี่ยคือเนี่ยคือถ้าเบสิกเลย นับ1 ถึง 50
1 2 3 1
ย่อ
1
4 9 50
48 49 50 โอ้ค่ะ
เนี่ย ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราสวมหัวเชิดจริงๆอ่ะเราจะต้องย่อ
โอ้โห
เพราะถ้าสิงโตมายืนอ่ะยืนขาแข็งๆแล้วเชิดอ่ะจะไม่สวยเราจะต้องย่อ ย่อปุ๊บไปเป็นท่าขึ้นมา
ยากเนาะ
1 2 3ลง
ครับขึ้น
แล้วก็ขึ้น 1 2 3ย่อ อันนี้คือเบสิกการเชิดหัวสิงโตเลยครับ
โอ้
พี่จ๋าตะกี้เล่นหัวดีมากเลยผมอยู่ท้ายให้เพราะผมรู้ว่าท้ายจะกระโดดยังไง เวลาพี่จ๋าเดินอ่ะมัน
ให้หนูอยู่หัว
ใช่
แล้วพี่อยู่ท้ายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
จะยกเลยใช่ไหม
ไม่
แล้วเดี๋ยวหนูกระโดด
ต้องยกเลยต้อง
ยกด้วยพี่ยกด้วยนะ
ลองยกลองยกจับ
เฮ้ยยกเลยเหรอ
จับเอวจับเอวจับเอวจับกางเกง
แล้วหนูทำยังไงหนูกระโดด
กระโดดขึ้นขา
แล้วเราก็แทงศอกแล้วเราก็แทงศอก
เหยียบนะมันต้องเหยียบนะทิ่มฟันหักนะ ผมดึงใช่ไหม
ใช่
อย่าเพิ่งนะพี่
ย่อแล้วยืดขึ้น
1 2 3
รู้แล้วอ๋อมันต้องเยอะรับ
ว่าเราจับใช่ไหม
ครับ
เราอย่าเพิ่งไปเก่งเขาจะย่อ
ครับ
พอเขายืดขึ้นมาเราค่อยยกเขาขึ้นมามันจะเป็นจังหวะที่ว่าเขาเรียกว่าสอดคล้องต่อเนื่องกันมา
1 2
ใช่
มันต้องนับพี่จ๋า
เดี๋ยวหนูนับให้อะ
เอาอีกแล้วครั้งนึงนะแบบ
ซ้อม
ด้วยนะ ตอนย่ออย่าเพิ่งไปยกแต่พอเขายืดเราก็ยกขึ้นมาแล้วเราก็แทงศอก
นี่นะ
ใช่ครับ
อ่ะ1 2 3
เนี่ย
จะได้นะ
ได้1 2 3
ฮึบยก
ได้
เฮ้ยถ้ารู้หลักจริงมันก็ไม่นี่นะ
ใช่ครับเพราะมันจะเป็นหลักเขาเรียกว่าหลักเบสิกที่
ครับ
1 2 3ปุ๊บย่อ
เราลองสวมไหมเรายองขึ้นไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีกว่า
ลองดู
จะมาข้างหลังเปล่า
ลองดู
อย่าเทหลัง
ไม่เท
โอเค วันนี้ประสบการณ์ของเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะ
อ่ะ
มาพร้อมส่งไปเลยส่งไปเลย
บอกเลยว่า เรียนมาแล้วพื้นฐานเลย basic เลยเมื่อกี้อาจารย์น้องๆทุกคนนะช่วยสอน
ก็ทำอยู่
ก็เดี๋ยวเราจะมี basic แต่ละท่าให้ดูมีดนตรีประกอบด้วยนะรอดูกันเลย
มา
ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ยกหัวขึ้น ยกซ้ายขวา
ได้ไหมพี่เป้
ได้อยู่แต่ถ้ายกหัวขึ้นไม่ได้แต่ถ้ามองถ้าสั่นได้อยู่
ยกหัวขึ้นยากมาก
ได้ที่ว่าบอกยกแล้วซ้ายขวาอย่างเงี้ยที่บอกอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ยกใส่ข้างอย่างเงี้ย ใส่ข้อมือที่บอกอ่ะคว่ำหน้าลงเก่งข้อมือตรงนี้ แล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ก้มเลยนะ
ลงกลางเลย
โอ้ย พี่จ๋า เมาจริง
ไหวแล้วเหรอ
เออ พอจะทับว่า เมาจริงอันนี้เมาจริง
ได้แล้วเหรอ
เออ
ฮะ
เอาอีกแล้วครับ
อุ้ย
ร้อน
นี่ขนาด
มีหนอกขึ้นข้างหลังเลย
เรารีบกินแล้วนะ
พี่เมาตอนไหนวะหนูเมาตั้งแต่แรก คอแห้งเลย
เอาเรื่องนะ
เออพี่เขาเก่งมากเลยนะ
โอ้นี่ไม่ได้ acting ไม่ได้อะไรนะครับคือ มันเมื่อยจริงอากาศมันไม่เข้า
เออ
อากาศไม่เข้าแล้วทีนี้ขาเรา แล้วก็ เราต้องถือหัว
ใช่จริงๆ มันคือทักษะเลยแหละอันเนี้ย
โอ้
บอกเลยยอมรับเลยว่าเขาเก่งกันมากๆเออ
ยอมจ้างผมยอมจ้างอย่างเงี้ย
ใครจะบอกว่าแบบ ใครก็ได้มาทำไม่ใช่นะเพราะว่าเขาต้องฝึกฝนจริงๆใช่มีทักษะมีแบบพวกแบบ
ร่างกาย
body ร่างกายอะไรแบบเนี้ยแบบ
มันต้องเต้นอ่ะ
ใช่มีทักษะการเต้นหรือแบบ
เต้นให้เข้ากับเสียงกลอง แล้วถ้ากลองยังไม่จบเราก็ยังเสร็จไม่ได้อีก
ใช่เมื่อกี้ลุ้นมากเลยเดินก็ไม่แบบไม่รู้จะเลี้ยวทางไหน
บอกให้ดูขาหน้าไง
ดูอยู่เดี๋ยวก็เอียงทางนี้เดี๋ยวก็เอียงทางนี้
ตะกี้ว่าจะส่งซิกนะ
เออ
จะปากก็ไม่ไป
หนูถามแล้วเมื่อไหร่จะเมาเมื่อไหร่จะเมาพ่นหรือยังพ่นหรือยัง
อุตะกี้ตอนจบแล้วว่าจะกระโดดนะ
อ่า
แต่ไม่ไหว
นะ เราเดี๋ยวเรากินน้ำไปอีกสักยกหนึ่ง
โอ้ กินอีกแล้วเหรอจ๊ะ
อุ้ยพูดตรงๆเลยเนาะ
โอ้
คอแห้งแบบมากเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวดูโชว์เราต่อเลย ไปพี่ทิศ
ไปกินน้ำอีก
พอ พอ พอ
ไม่ไหวใช่ไหม
จะโดดไหวไหม
เขาใช้แรงเอวเลยเหรอ
ด้วยเอวด้วย
ถอยหลังถอยหลัง
ฮะถอยหลัง
โอ้ ถอยหลังได้ด้วย
ถอยหลัง
มีกล้องเก็บอยู่ค่ะ โอ้
โอ้ย
ย
เป็นไงครับ
โอ้สุด ยอดยอมรับเลย
อันนี้เราทำไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้เขามีครู
ต้องฝึกมาจริงจังมีครูมีอะไรครอบครูนะ
ต้องฝึก แล้วครอบครู ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาปิ้วๆไปเลย
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้
ทุกตำแหน่งเลยอ่ะ
แค่ถือหัวเดินข้างล่างมันก็เมื่อยอยู่แล้วอ่ะ
โอ
แล้วไป้โอ้โห อากแน่กูอ่ะซี่โครง <laughs> อาก
เร่ง
หมุนหนึ่งสองมา
บอกด้วยนะ
ไปหนึ่งสองทีละขาเดี๋ยวหนึ่งสองไป มา
เออได้ นี่นะ
ใครว่า
เอาจริงๆเลยนะ
วันนี้ดอกเหมยไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าอยากเห็น
ต้นเสาเหมย
โอ้เขาฝึกกันเป็นปีกว่าเขาจะไปถึงนู่นได้
มันไม่มีแล้วนะวันนี้ตลาดนัดโชคดีมากเลยทำบุญมาด้วยอะไร
เสาดอกเสามังกรตั้ง
แต่มังกรตั้งที่ไหนเจ๊เขาตลาดนัดจะมามังกรขึ้นหลังโบสถ์ไม่ได้
วันนี้ก็ใช่วันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งเลยนะของคณะเชิดสิงโตนะ
ใช่ไหม ที่ใฝ่ฝัน ที่ใฝ่ฝัน
ได้มาทำแล้วมันไม่ใช่ว่าใครมาทำง่ายๆหรือมาเล่นกันเองได้นะต้องมีแบบผู้เชี่ยวชาญหรือคุณครูที่เขามีทักษะนะอย่างทีมของลูกชัยมงคลนะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
พี่เขาเก่งกันทุกคนเลยจริงๆใช่ใช่ใช่เราต้องลงไปหาพี่เขาแต่ว่าตอนเนี้ย
ไปลงไปขอบคุณพี่เขาไหม เสียว <laughs> นั่ง
เราให้พี่เป้มารับเราก่อน
นานไม่ได้ไปได้เหรอ
แล้วพี่จะมาเบียดหนูทำไม
อ้าว
พี่ก็ไปดิ
กลัว อ้าวมันสูงนะจ๋า
เออไปก่อน
ไปอย่างนี้ได้ไหม
หมุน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 คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
หมุนแบบที่เขาเหวี่ยงกันอะหมุนแบบที่เขาเหวี่ยงกันอะ
เอามื อทับเนี้ย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เป้มากเลยนะคะคณะลูกชัยมงคล
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน
ตลาดพลูใช่แล้วก็ขอบคุณทีมงานเขาทุกคนเลยที่สอนให้เราอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ทักษะขั้นพื้นฐานไปอ่ะ
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าอยากดูพวกเราเล่นแบบเต็มๆกับทีมเขานะกด Subscribe นะให้ถึง2 ล้าน sub นะแล้วเราจะมาพาพี่เป้มาเชิดหน้าออฟฟิศเราเลยแล้วเดี๋ยวให้แฟนคลับมาดูด้วยอ่ะ
ครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ครับ จ้าครับ
ถ้าอยากเห็นนะ
2 ล้าน
มากดไลค์
sub เมื่อไหร่ปุ๊บนะ
กดแชร์ด้วย
แฟนคลับได้มาดูเลยเราจะเล่นเองด้วย
ใช่กดติดตามให้ครบเดี๋ยวว่ากันอีกทีให้ถึง2 ล้านก่อน ใครมีงานนะงานมงคลงานอะไรต่างๆนะก็อยากให้ติดต่อมาที่คณะนี้เลยนะคะพี่เป้
ครับ ขึ้นบ้านใหม่ออฟฟิศเปิดใหม่
ใช่ได้หมดเลยนะบริษัทออฟฟิศทุกอย่างเลยรับรองว่า
สิริมงคล ครับ
ประทับใจแน่นอนแล้วก็คุณภาพแน่นอนเลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะ น้องพี่นี่เราเทปนี้นะ
ครับ
เทปหน้าอยากให้เราทำอะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ
ตอนนี้
หมดแรงมากเลยพี่เป็น
ยังวันๆยังแบบเสา
ใช่
เสาไม่มีแล้วนะ
เสาไม่มีแล้ว
เสาไม่มี <laughs> โอเค
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพ่อพี่ ขยับไปขยับไปขยับไปเหมือนเดิม
เฮ้เฮ้ เฮ้
โยกไปก่อน